สวัสดีครับ พบกับ Natsound ครับผม Natsound ตัวนี้เป็นรุ่น สองพัน วัตต์ครับผม ส่งสงขลาครับผม มาดูก่อนส่งแล้วกันครับ ตัวนี้เป็นแท่นไฟตรงครับผม ดูคร่าวๆครับผม
អេ
สนใจรุ่นไหนสอบถามได้ครับ Natsound เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก สาม ห้า สาม ครับผม สาขาหนึ่งพระรามสองกทม สาขาสอง อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผม สนใจรุ่นไหนสอบถามได้เลย รับทำตั้งแต่ หกร้อย วัตต์จนถึง เก้าพันห้าร้อย วัตต์ครับผม งานทุกแท่นที่ออกไปจาก Natsound รับประกันตลอดอายุการใช้งานครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวขอตัวไปส่งก่อนแล้วกันครับ